ผู้ฟังเอ๋ย ฉากนี้พักทางเมืองมนุษย์ไว้ หันมาใส่เมืองบาดาล บ่อนมันมีตำนานเล่าขานกันมาไว้ เมืองบาดาลทางใต้ในนิทานตั้งแต่เก่า สุวรรณนาคราชเจ้า ปกครองเฝ้านคร เบิ่งมวลนาคพี่น้องไต่แทนปัตตภี มีหลานคือคัมภีร์เบิ่งแยงแต่ยังน้อย ในตอนนี้สุวรรณนาคราชของข้อย ถึงเวลาสิออกกา ขอเชิญพวกหมู่เจ้า ติดตามเรื่องต่อนิทาน ฉากนี้นำพาพี่น้องลงมาสู่เมืองบาดาล สุวรรณนาคราช รับบทโดยพระเอกสดนำชัย ท้าวคัมภีร์ในค่ำคืนนี้ มอบหน้าที่ให้กับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกบากวงศิลป์ ส่วนนาคิน มอบหน้าที่ให้กับพระเอกแทนพิษณุ มวนๆ ในฉากนี้กับนิทานผาแดงนางไอ่ต่อได้เลยครับ
กล่าวถึงนาคราชเฒ่าผู้เราอยู่เมืองบาดาล บริวารมีสุขทุกข์บ่มีดอกมาไกล บำเพ็ญเพียรมาได้ หัวใจใสสะอาด บ่อาฆาตมาดหายโอ้ยทำลายดอกผู้ใด เฮ้อเฮ้อเฮ้ย โลกบาดาลนออยู่ใต้ เมืองมนุษย์จนสุดตา อยู่ใต้สายธารา เบิ่งหมูป่ามาเป็นเพื่อน ร้อยพันปีเวลาเคลื่อน อาศัยเฮือนคือทำไง โลกบาดาลนออยู่ใต้เมืองโลกมนุษย์เฮา สวนนาคนี่ละเจ้า ผู้เป็นใหญ่ในบาดาล บริวารเคารพนับถือจนวันนี้ เอาความดีปกครองภัย เอาหัวใจได้สอดส่อง จนซุ้มนาคเด้อพี่น้องพากันยอง เอ้ย แม่นว่าดีโอ้ยเด้ น้อโอ้ย โอ้ย นั่นละนา นั่นนั่นนา กล่าวถึงนาคราชเฒ่าผู้เน่าอยู่เมืองบาดาล เบิ่งแง่งหลานพังขี้กะว่าหลายปีใด คอยเสียงสอนเอาไว้ทางดีมีสง่า ถ้าเป็นนากำพร้าหลานหล่าบ่บูแพง นี่พังขี้พากิน
โอ้
ตอนนี้พวกเจ้าก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นแน่นกันแล้ว สิ่งใดที่ปู่บอกปู่สอนก็ให้ปฏิบัติเอาเด้อ เฮาเป็นนาคเป็นผู้มีความเมตตาปราณีบ่ว่ากับมนุษย์หรือกับนาคนำกันเฮาก็สิบ่เบียดเบียนไผเข้าใจบ่หลานปู่
พังคีจำที่ปู่บอกปู่สอนได้เบิดแล้วครับปู่ นาคินเองก็จำได้ครับปู่
ดีแล้วล่ะหลานเอ้ย แล้วมื้อนี้พวกเจ้าน่ะสิเตรียมตัวออกไปไสกันหรือ
คือจังซี่นะครับปู่ พังคีนี่ว่าสิพาหมู่นาคนี่ขึ้นไปเล่นที่เมืองมนุษย์ครับปู่ ครับปู่ เขาซากันว่า เมืองเอกทันตา มีแต่ผู้สาวงามๆครับ โดยเฉพาะพระธิดาไอ้คำเบิดปัตตภีนี่บ่มีงามทั่วครับปู่
พังคีเอ้ย แม่นางสิงามปานใดนี่ เฮาก็ฮักกันบ่ได้ดอก เฮาเป็นสัตว์เป็นนาค เขาเป็นมนุษย์ มันสมสู่กันบ่ได้ดอกพังคี แต่ว่าถ้าสิไปเบิ่งพอเจริญหูเจริญตา มันก็พอได้อยู่ดอก ถ้าสิไปก็ไปซา แต่ถ้าไปแล้วก็อย่าให้เขาตกอกตกใจเด้อ
ครับปู่ พังคีสิแปลงร่างไปดอกครับ
บอกอยู่เดี๋ยวนี้สิไปเมืองมนุษย์แล้วเถอะพังคี
แม่นละพังมูล
อย่าถ้าไปต่อเมืองมนุษย์มันน่ากลัว
มันเป็นหยังล่ะ
พวกมนุษย์นี่มันมักเจาะ
เจาะหยังสิเป็นตาย้านแท้
เจาะบาดาล
โอ้ย
กูให้น้ำปูน้ำปลามีแห้งกว่า
คือสิมีแห้งนี่เลยน้ำปูน้ำปลา
เอาเลยก็ปลาขาบของเนี่ย
มีแห้งจังได
เอาของไปบอก
โอ้ย ไป เฮาปูอนุญาตแล้ว
ไปเฮ็ดพาสปอร์ตไปโลกมนุษย์ บอกปลาขาบของ
ละพังคีลาปูไทย ผู้เป็นใหญ่ในบาดาล บริวารทั้งหลายต่างอยากไป โอ้ยหนอนำคน และขึ้นไปยนต์ชมเจ้า ไต่ทั้งภูเขาสา อยู่เมืองเอกทิตา เขาว่างามเลิศล้น จนคนได้ดอกสากัน เออ เออ เออ
โตนาคินว่านั้น เป็นนาคหนุ่มไว้กบขอ ว่าสิไปนอหาเลาะเที่ยวเมืองเด้อคนพุ่น ลางเทื่อบุญนำอยู่ สายแน่นสู้เป็นสายนิ่ง ได้เจอหญิงยอดสู้ผู้ดีไว้ เออ แม่นเฮ็ดเมีย โอ้ยเด้นอ โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ลันนา